เรียนวันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกุ๊กไก่นะคะ เช่นเคยค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วหรือคลิปที่แล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ที่คุณครูให้นักเรียนทำไมคะ พิจารณาใช่ไหมคะ หนังสือใช่ไหมคะสองเล่มนี้ว่าเป็นยังไงคะ ว่าเราลื่นถลายไปในพื้นที่พื้นที่ผิวขรุขระกับพื้นที่ผิวเรียบอันไหนจะลื่นถลายได้ดีกว่ากันถูกไหมคะ ก็ต้องเป็นพื้นที่ผิวเรียบถูกใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะนักเรียน เพราะว่าพื้นที่ผิวขรุขระนั้นค่ะ จะมีแรงเสียดทานมากนั่นเองนะคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะ ถ้าเราเดินบนพื้น พื้นพื้นผิวที่ทำไมคะ ที่มันขรุขระ เราเดินแล้วมันจะเป็นไงคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่ลื่นถลายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราลองถ้าเราเดินบนพื้นกระเบื้องค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราทำไม เดินแล้วเหมือนจะลื่นถูกไหมคะ เหมือนกันค่ะนักเรียน ถ้ารองเท้าของนักเรียนดอกยางมันหมดถูกไหมคะ ดอกยางคืออะไรคะ รองเท้าของนักเรียนค่ะ มองจับพลิกขึ้นมาค่ะ แล้วมองไปที่ที่ใต้รองเท้าค่ะ มันจะมีคล้ายๆอะไรคะลายต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าดอกยางของรองเท้า เพื่อลดอะไรคะ การลื่นถลายเพื่อให้มีแรงเสียดทานนะคะ ให้เพื่อให้มีแรงเสียดทานในเวลาที่เราเดินนั่นเดินนั่นเองค่ะ แล้วเห็นไหมคะ ว่าหนังสือที่เราลื่นถลายไปในพื้นผิวเรียบลื่นได้ดีกว่าพื้นผิวขรุขระนั่นเองค่ะ เราจะมาเรียนกันต่อเลยนะคะเด็กๆ อ่าวัตถุที่มีพื้นผิวขรุขระค่ะทำให้เกิดแรงเสียดทานมากกว่าพื้นผิวเรียบนั่นเองที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นะคะ พื้นผิวที่ขรุขระมีมีการเสียดสีระหว่างกันและกันมากค่ะ จึงมีแรงเสียดทานที่ทำไมคะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเกิดขึ้นนะคะ การที่พื้นผิวเรียบค่ะทำให้มีอะไรคะการเสียดสีระหว่างกันน้อยลงค่ะ จึงช่วยลดแรงเสียดทานนะคะทำให้วัตถุทำไมคะเคลื่อนที่ได้ง่ายนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนกันเรื่องอะไรคะแรงเสียดทานกันก่อนนะคะ คุณครูเอามาสอนเสริมให้นะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ แรงเสียดทานค่ะมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เช่น แรงเสียดทานทำให้เราไม่ทำไมคะ ไม่ลื่นถลายเวลาเราวิ่งบนพื้นต่างๆค่ะ นักเรียนอย่างที่คุณครูได้พูดไปข้างต้นสไลด์แรกใช่ไหมคะว่าทำไมคะ พื้นใต้รองเท้าผ้าใบที่ขรุขระช่วยอะไรคะ เพิ่มแรงเสียดทานทำให้ ทำทำให้อะไรคะทำให้ไม่ลื่นล้มนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราวิ่งเท้าเปล่าค่ะ บนพื้นที่เรียบค่ะ หรือพื้นกระเบื้อง มีแรงเสียดทานน้อยทำให้เราทำไมคะ ลื่นล้มได้นะคะนักเรียน อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงเสียดทานค่ะล้อรถจักรยานมีหยอกมีดอกยางนะคะขอโทษนะคะล้อรถจักรยานมีดอกยางช่วยทำให้จักรยานวิ่งเกาะบนถนนนะคะไม่ลื่นไถลค่ะล้อรถจักรยานนักเรียนเห็นไหมคะล้อรถจักรยานตรงนี้คือล้อรถจักรยานค่ะมีดอกยางช่วยเพิ่มแรงเสียดทานค่ะทำให้ถีบรถจักรยานแล้วไม่ลื่นไถลนะคะแต่รูปนี้เป็นไงคะเด็กๆไม่มีดอกยางเลยเวลาถีบไปแล้วจะเป็นยังไงคะ อ่าล้อรถจักรยานที่ดอกยางสึกกร่อนนะคะทำให้รถนะคะแรงเสียดทานเวลาถีบรถจักรยานแล้วลื่นไถลได้นะคะนักเรียนต้องคอยดูนะคะว่าล้อรถจักรยานนักเรียนนั้นดอกยางหายไปไหมหรือล้อรถยนต์ของคุณพ่อคุณแม่นักเรียนค่ะถ้าหยอกถ้าดอกยางนะคะหายไปก็ทำไมคะแรงเสียดทานนั้นก็ทำไมคะจะมีน้อยนะคะทำให้เรานั้นทำไมขับรถแล้วอาจจะไม่เกาะถนนก็ได้นะคะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ต่อไปค่ะรถจักรยานที่มีเบรกค่ะเป็นอุปกรณ์ห้ามล้อนักเรียนคิดว่าเบรกช่วยลดหรือเพิ่มแรงเสียดทานให้กับจักรยานคะ คิดสิคะว่าช่วยลดหรือเพิ่มคะ แรงเสียดทานนะคะทำให้เกิดผลดีนะคะเด็กๆเช่น ช่วยในการเดินไม่ให้เราลื่นไถลช่วยหยุดรถที่กำลังเคลื่อนที่นะคะช่วยให้เราหยิบจับสิ่งของแล้วทำไมคะไม่ลื่นไหลไปมาช่วยให้มีดค่ะไม่ลื่นบาดมือนะคะเมื่อเราตัดหรือหั่นของนั่นเองนะคะแรงเสียดทานบางอย่างทำให้เกิดผลเสียก็มีนะคะพื้นของรองเท้าค่ะเมื่อใช้ไปนานๆนะคะก็จะสึกค่ะล้อรถที่ใช้ไปนานๆก็จะสึกนะคะจนไม่มีดอกยางนะคะหรือฟันเฟืองนะคะเคลื่อนยนต์นะคะก็สึกกร่อนได้นะคะอันนี้ก็คือข้อเสียของแรงเสียดทานนะคะแล้วก็ข้อดีของแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ อ่านักเรียนดูนะคะเด็กว่ายน้ำเพื่อเคลื่อนที่ไปในน้ำต้องออกแรงเสียดทานนะคะต้านของน้ำนะคะอ่าแรงเสียดทานระหว่างมือจับกับผิวของแก้วน้ำค่ะต้านการลื่นไถลของแก้วน้ำไม่ให้หลุดออกจากมือของเรานะคะเหมือนคุณครูนะคะหยิบขวดน้ำเห็นไหมคะก็จะมีแรงเสียดทานใช่ไหมคะทำให้มันทำไมคะไม่ลื่นไถลหลุดออกไปจากมือของเรานะคะ อ่าอันนี้ค่ะแรงเสียดทานระหว่างพื้นที่พื้นผิวนะคะข้างกล่องไม้ขีดค่ะไม้ขีดข้างกล่องไม้ขีดไฟกับไม้ขีดไฟนะคะ ช่วยให้จุดติดนะคะ คือข้างกล่องไม้ขีดอันนี้เห็นไหมคะ มันจะมีอะไรคะ พื้นผิวคล้ายๆขรุขระขรุขระนักเรียนเคยใช้ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาไม้ขีดไฟนะคะ ไปขูดที่ข้างกล่องของไม้ขีดไฟค่ะ ขูดขูดไปนะคะ ก็จะเกิดอะไรคะ ไฟขึ้นมานะคะ ต่อไปแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวของโต๊ะกับหนังสือค่ะ ทำให้หนังสือทำไมคะ ไม่ลื่นหล่นลงมาสู่พื้นได้นั่นเองค่ะ อ่านักเรียนดูนะคะ ลูกล้อช่วยลดแรงเสียดทานค่ะ ลูกล้อเนี่ยค่ะ เก้าอี้เนี่ยค่ะ มีลูกล้อนะคะทำให้เลื่อนเก้าอี้ได้ทำไมคะ สะดวกมากขึ้นนะคะ น้ำมันช่วยลดแรงเสียดทานของบานพับประตูค่ะทำให้ประตูนั้นทำไมไม่ฝืดนะคะ เรามาเรียนกันต่อเลยนะคะ เด็กๆแรงเสียดทานค่ะเกิดขึ้นระหว่างการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ หรือการทำงานต่างๆค่ะ แรงเสียดทานบางอย่างนะคะ ช่วยให้เกิดผลดีค่ะ และบางอย่างนะคะก็ทำให้เกิดผลเสียค่ะ เราจึงต้องทำไมคะ เพิ่มหรือลดแรงเสียดทานนะคะ ให้เหมาะสมเพื่อให้ก่อเพื่อให้เกิดประโยชน์และลดอันตรายที่เกิดขึ้นได้ค่ะ อันนี้นะคะที่คุณครูสอนไปในสไลด์นี้ในคลิปนี้นะคะ ก็คือข้อดีและข้อเสียของแรงเสียดทานนะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนนะคะทำการบ้านนะคะ ให้เขียนใส่กระดาษรายงานหรือสมุดวิทยาศาสตร์ของเราก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีอันไหนก็เขียนใส่อันนั้นได้เลยนะคะ ให้นักเรียนค่ะ ยกตัวอย่างข้อดีของแรงเสียดทานนะคะ แค่สามข้อพอค่ะ และก็ข้อเสียของแรงเสียดทานค่ะสามข้อเช่นกันค่ะ ฝากให้นักเรียนดูนะคะ ถ้าใคร ไม่รู้ว่าข้อดีข้อเสียคืออะไรย้อนไปดูในคลิปนี้ได้นะคะ คุณครูได้พูดไปแล้วนะคะว่าข้อดีของแรงเสียดทานมีอะไร ข้อเสียของแรงเสียดทานมีอะไรนะคะ วันนี้คุณครูฝากการบ้านไว้แบบเบาๆนะคะ ให้นักเรียนได้ทำนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ